บทบรรยายธรรมะ แสงเล็กๆในใจเรา เธอเคยรู้สึกไหม ว่าชีวิตบางวัน มันหนักเหลือเกิน เหมือนเราเดินอยู่ในทางที่ไม่เห็นปลายทาง เหมือนแสงของวันพรุ่งนี้ มันช่างมืดมน และไกลแสนไกล แต่ในความมืดนั้น ก็ยังมีแสงเล็กๆดวงหนึ่ง ซ่อนอยู่ในใจเราเสมอ แสงนั้นไม่ได้มาจากใครที่ไหน แต่มันคือแสงแห่งสติ คือความรู้ตัว ที่คอยบอกเราว่า ตอนนี้เรากำลังทุกข์อยู่ เพียงแค่เราหยุด แล้วมองเห็นความทุกข์นั้นอย่างอ่อนโยน ไม่หนี ไม่ผลักไส เพียงรับรู้ว่ามันก็เป็นแค่สภาวะหนึ่งของชีวิต ทุกข์ก็แค่ผ่านเข้ามา เหมือนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า ไม่มีเมฆก้อนใด ลอยค้างอยู่ตลอดไป แล้ววันหนึ่ง เมื่อเรามองเมฆอย่างเข้าใจ เราจะเห็นท้องฟ้าที่อยู่ข้างหลังมันเสมอ ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน บางวันมีแดด บางวันมีฝน บางวันเราร้องไห้ บางวันเราหัวเราะ ไม่มีวันใดจะคงอยู่ตลอดไป เพราะทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ถ้าเรายอมรับได้เช่นนั้น ใจเราจะไม่เหนื่อยเกินไป ไม่ดิ้นรนเกินจำเป็น และเริ่มอยู่กับปัจจุบันได้จริงๆ เธอรู้ไหม ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยล้ม แต่คนที่ลุกขึ้นได้ คือคนที่เห็นค่าของการล้ม เพราะการล้มหนึ่งครั้ง คือบทเรียนของความอดทน คือทางผ่านของความเข้าใจ และคือจุดเริ่มต้นของปัญญา อย่ากลัวที่จะผิด อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ แม้วันนี้ดูเหมือนมืด แต่ถ้าเรายังมีใจที่สว่าง แสงนั้นจะค่อยๆนำเราออกจากความมืดเอง ทุกลมหายใจคือโอกาสใหม่ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้น คือการเริ่มต้นใหม่เสมอ อย่ารีบตัดสินชีวิตตัวเอง เพียงเพราะช่วงหนึ่งมันขมขื่น เพราะบางครั้ง สิ่งที่เจ็บปวดที่สุด ก็คือสิ่งที่พาเราตื่นรู้ได้มากที่สุด เมื่อเราเข้าใจชีวิต เราจะไม่ถามว่า ทำไมฉันต้องเจอสิ่งนี้ แต่เราจะเริ่มถามว่า สิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ คำถามนั่นแหละ จะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล เพราะทุกเหตุการณ์ในชีวิต ไม่ว่าดีหรือร้าย ต่างเป็นครูที่มาสอนเราให้โตขึ้น ขอเพียงอย่าหยุดฟังเสียงในใจตัวเอง อย่าปิดประตูของสติ อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เราหายใจเข้า เรายังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่เสมอ ไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์ถึงจะมีความสุข เพราะความสุขจริงๆ เกิดจากใจที่ยอมรับในความไม่สมบูรณ์ได้ เมื่อยอมรับก็จะเบา เมื่อเข้าใจก็จะยิ้มได้ และเมื่อรู้เท่าทัน เราจะตื่นรู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต แสงเล็กๆดวงนั้น ไม่เคยหายไปไหนเลย มันรอให้เธอหันกลับมามอง ขอเพียงเธอไม่ลืมที่จะมองเข้าไปข้างใน เพราะภายในใจที่สงบนั้นเอง มีคำตอบทั้งหมดของชีวิต